โอเคผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ผม Roleplay Gaming เช่นเคยนะครับผมอันดับแรกเลยก็ต้องสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับผม Merry Christmas นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผม แต่คลิปนี้น่าจะลงไม่ทันวันคริสต์มาสนะผมเพิ่งมาอัดวันคริสต์มาสเลยเนี่ยน่าจะตัดต่อไม่ทัน น่าจะลงหลังวันคริสต์มาสประมาณ 1-2 วันนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาในโทนวันคริสต์มาสนะครับผมอันดับแรกเลยก็ดูชุดผมก่อนนะครับผมดู แดงแจ๋เลยอะ วันคริสต์มาสมันต้องมีสีแดงขาวดำนะครับผมก็คือแบบ เข้าโทนจัดวันนี้ ผมก็จะมาเล่นปืนที่เป็นสีแดงนะผม ก็น่าจะมี MP40 กับฟาร์มาร์มั้งที่เล่นได้ที่เป็นสีแดงนะ skin ปืนผมไม่ค่อยมีอ่ะ กระเป๋าผมก็เป็นกระเป๋ากวางนะดูดิ โคตรเข้าอ่ะ มาดูนะครับผมว่าวันนี้เราจะ ได้กี่ kill นะ ใกล้ถึงปีใหม่แล้วด้วย ทุกคน ยอด sub ผมใกล้ถึง 20,000 ละ ปีใหม่เนี่ยให้มันถึง 20,000 ได้ไหมอีก1อาทิตย์เนี่ยช่วยกันกดให้หน่อยนะครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมดันคลิปนี้ให้มันมีคนดูเยอะนะครับผมจะได้แบบมียอด sub ขึ้นไวๆนะ แล้วก็ปีใหม่นี้ผมมีเซอร์ไพรส์นะ ตอนนี้ผมสั่งกล้องมาละ ผมจะเปิดหน้าเล่นเกมให้ดูใครอยากดูบวกหนึ่งมาเลยคอมเมนต์บวกหนึ่งมาใครอยากให้ผมเปิดหน้าเล่นเกมบวกหนึ่งมา อยากรู้ว่าทุกคนอยากดูไหม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มทีมมาเลยดีกว่า ใครอยากดูบวกหนึ่งมานะอยากเห็นผมเปิดกล้องเล่นเกมอะ เดี๋ยวสุ่มทีมมาเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วไปรับชมคลิปกันเลย let's go ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้อง Cookie Land Shop บริการเติมเพชร FreeFire และเกมอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งแบบ UID และ ID Password เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัยต้องเพจ Cookie Land Shop หรือ Line ID Cookie Land มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เรี่ยวแรงยังพอมี ยังพอมีแรงอยู่ เฮ้ยเรามาในธีมวันคริสต์มาสนี่หว่าลืมเลย มันต้อง We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year มีคนลงด้วย อารมณ์ดีจัดตอนนี้ อีกหน่อยจะได้หัวร้อนโดนยิงตาย MP40 ได้ MP แล้วครับผมทุกคน ฮะ เพื่อนโดนยิง เฮ้ย เฮ้ย ร่วงนั่ง ใจเย็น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  ชิบหายละ ได้กินตุตุชิบหายละ ร่วง หลังมา เฮ้ย เอาโดนลัด ไอ้นี่มันเหลี่ยมจัด ใจเย็นน้อง ชุบเพื่อนก่อน โอ้ยมีเหรียญอีก ลงมาลงมาลงมา ไอ้ตัวนี้มันลัดผมตอนแรกนึกว่าตี้เดียวกันโอ้ โคตรเหลี่ยมอะ รู้ไหมว่าจะยิงดาวได้แต่ละตัวเนี่ยมันยากแค่ไหนเล่น MP40 เนี่ย เท้าขึ้นเพื่อน ขึ้นโล่ เพื่อนก็จะรัดกันอย่างเดียวเลยไหม เท้าขึ้นอีกละ บนหัวผมเลย ขึ้นโล่ ระวัง อย่าเพิ่งลาดผมได้ไหมผมยังไม่พร้อมที่จะเสียใจ คุย M60 นี่ไงทุกคนปืนแดงแดงไหม อันนี้แดงจริงนะแดงแบบแดงแจ๋อะ แต่อยากได้ฟาร์มัสมากกว่าวะ5 คิวละอุ้ยเท้าขึ้นเพื่อน ฮะเท้าขึ้นอีกละ เฮ้ย ไอตอนนี้รัดผมกูจำได้ มานี่ รัดใคร ชิบหายละ มาเด้ มาเด้ หลังมาอีก สวยน้อง ทีมผมอย่างเอามาดิ ไอตัวเมื่อกี้มันล้านผมจำมันได้ ซื้อของก่อน
ของอยู่นี่
อยากได้ฟาร์มาสอ่ะฟาร์มาสมีขายไหมเนี่ย ไม่มีวะไม่เหมือน patch เก่าเลย patch เก่ามีนะฟาร์มาสอะ patch นี้ไม่มีฟาร์มาสขาย
ของอยู่นี่
เดี๋ยววิ่งหาฟาร์มาสก่อน ยังไม่ได้ฟาร์มเลยลงมาก็ยิงอย่างเดียวเลย ยังไงเจอละ สวยครับผมอโมจินเยล แลกชิปก่อนมี500ขออนุญาตแลกชิปนะครับ ไม่เก็บเหรียญไว้ชุบนะครับ นอกวงมีคนชุบกัน
ของอยู่นี่
อ๋อมีคนด้วยเนี่ย ใครปะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย GM แบนหัวผมหรือเปล่าวะเนี่ย ต้นเกมยิงหัวเยอะเกิน ท้ายเกมสโคปไม่ล็อกหัวเลยล็อกแต่ตัว แลกชิปก่อน มีคนมา ชิบหายอะ อะไรวะเนี่ย ระวังหนึ่ง เจ็บนะสวย เหมือนเล่นตลกกับเมื่อกี้คนหนึ่งโดดเข้าคนหนึ่งโดดออก ไปเพื่อนเข้าวงเพื่อน
ไปตรงนั้น
อุ้ยเกมนี้เพื่อนเล่นเป็นทีมเวิร์กจัดอะวิ่งตามกันเลยแต่โดนลัดเยอะไปหน่อย
ของอยู่นี่
ไม่เป็นไรหรอก ตามมาสมุนตามมา มันโดนลัดเพราะ MP0 มันยิงเบานี่แหละยิงหมดแม็กยังไม่ตายเลย หอนาฬิกาน่าจะมีคนนะเพื่อน เข้าวงดีกว่าเพื่อน เดี๋ยวค่อยไปยิงในวงเอาดักหน้าวง
รับทราบ รับทราบ
ทำดีมากน้อง เดี๋ยวพี่พาเอาแชมป์ พวกเองน่าจะรู้นะ ว่าใครคือความหวังของทีม มีคนด้านล่างนะ เฮ้ย ชิบหายละพาเพื่อนมาตายไหมเนี่ย ฮะ เยอะจังอ่ะ ด้านล่างยังยิงกันอยู่เลยเมื่อกี้ เจอแล้วน้องข้างล่าง นั่งทำอะไรอะน้อง โอ้โหดูดิน้อง
ไปตรงนั้น
ทำอย่างนี้กับพี่ได้ไงอ่ะเอ้า อยากทิ้ง MP70 ในจังหวะเนี้ย โอ้โห ร่วง ยิงใครไม่ตายเลยอ่ะอย่าบอกนะโดนลัดเด็กฮะ โดนลัดแน่นอนเลยวะตัวข้างล่างอ่ะ โอ้ผมโดนลัดแน่นอนเลยวะ เกือบตาย โอ้โหโดนลัด ดูเถอะทุกคนดูเขาทำกับผม เริ่มไม่ไหวละ เริ่มไม่ไหวกับมึงแล้วนะน้อง มานี่ดิ
Killing spree.
ทำกันได้ลงคอ
Killing spree.
มันเริ่มไม่ใช่ละลากันบ่อยเกิน
Team Wipeout.
มันเริ่มไม่ใช่ละ กี่ตัววะ เหลือ2คนนะ แต่ไม่รู้ตรงนี้คนเดียวเหลือ2เขาวิ่งหนีอ่ะ จะวิ่งไปไหนวงบีบมาแล้วน่ะ โทก้อนอีกซะด้วย มาเลย ตัวท้าย โอ้โหตายวงรั่วเลย แชมป์เว้ย โดนลัดไปเป็น10ตัว 14 kill เองอ่ะ ทุกคนดู damage ผมตั้ง 5,000 6,000 อ่ะ ได้ 14 kill โอเค ผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผม บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ ไปละ